ผมได้ยินชื่อคำว่าไวยาวัจกรเขาบอกว่าเป็นวันแรกที่ เหมือนถูกตามไปดู ไปไปเหมือนดูแลในตรงนั้นด้วยเป็นคนแรกๆที่ไปเห็นการไปถูกเลย
อืม เออเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังหน่อย
วันที่พบเจอพระกรุนะครับคือคือช่วงเช้าเนี่ย วัดเนี่ยมีโครงการที่จะรื้อพระอุโบสถ โดยมีเจ้าภาพเป็นคนทำรอบ เปลี่ยนจากพื้นเก่าเป็นพื้นเก่าทั้งหมดเป็นพื้นไม้ทั้งหมด
อืม
อ่าตรงนี้พื้นไม้น่าร้อยกว่าปีแล้วครบร้อยปีหน้าร้อยปี
อืม
ก็ มันเกิดการชำรุด
ครับ
ก็มีเจ้าภาพ
ครับ
เจ้าภาพคนที่รอบเนี่ยเขาก็จะไปเปลี่ยนให้เป็นจากพื้นไม้เดิมเป็น หินอ่อนทั้งหมด อ่าเมื่อคุยกันตกลงแล้วคุยกันนานจนชาวบ้านแล้วคุยกันการวัดแล้วก็มีมติให้ทำการรื้อเพื่อสำรวจและเพื่อจะคิดแบบ
อืม ครับ
ก็มาประมาณวันที่สามพฤษภาช่วงเช้าก็มีพิธีบวงสรวง
ครับ
ว่าไม้เรือ เสร็จแล้วเราก็ ผมสดเสร็จก็เลย ทางที่บ้านพวกชาวบ้านช่วยกันรื้อ นี้ตอนประมาณสักพักเที่ยงก็พักกินข้าวจ้ะ ส่วนที่เหลือก็กลับบ้านส่วนที่ยังเหลือที่อยู่ด้วยก็ ทานข้าวเสร็จก็ลงไปช่วยกันนะเก็บกวาดกันดูตกเพราะพื้นรู้ตกข้างล่างเป็นดิน ก็มีพวกเศษไม้เศษเรื่อง ก็ไปเจอจังหวะมาไปขุดเจอ
ครับ
เป็นเป็นโอ่ง
อืม
ไปขุดเจอเสร็จเขาก็ไปดูเห็นว่ามีพระก็เลยบอกมาบอก ผมนั่งอยู่กับท่านกำนันสราวุธท่านเจ้าว่าแล้วก็อาจารย์วัฒน์
ทำไมวันนั้นขอถามนะแทรกนะครับวันนั้นทำไมถึงโอ้โหอยู่กันครบองค์ประชุมเลยเพราะว่าต้องเข้าใจว่ามันก็มีเสียงร่ำลือว่าเอ้ยมีใคร
จะถูกไหม
ยักปลูกไม้มาทำไมตอนนั้นถึงอยู่กันครบแต่ขออนุญาตที่ต้องถามเจาะตรงนี้
ใช่ ครับ ก็ก็คืออย่างนี้อ่าเราที่วันนั้นอยู่ครบเพราะหนึ่งวันที่หนึ่ง หนึ่งพฤษภาเรามีมติคุยกันปรึกษาหรือกันผู้ใหญ่บ้าน
อืม
อ่าท้องที่ท้องถิ่น เพื่อที่จะทำการรื้อพื้น แล้วพอถึงวันที่สามวันที่เจอพระกูเนี่ยเราก็ตอนเช้าเราก็คือนัดกันมาแล้วเพื่อจะรื้อเราไม่คิดว่าข้างล่างจะมีพระกู
ครับ
เราก็จะมาเพื่อจะมารื้อพื้นอุโบสถ
อืม
อ่า
เพื่อ สำรวจแล้วก็จะให้ช่างวิศวกรออกแบบ
ครับ ครับ
คำนวณ
คำนวณ
ที่ที่พี่โจบอกว่า เหมือนวันนั้นบอกว่าก่อนที่จะรื้อจะทำอะไรต้องมีขออนุญาตหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้าย
ใช่ ช่วงเช้า
ก็เลยเป็นการรวมกันนะ
ใช่ช่วงเช้าเราเอาที่เราจะรื้ออะไรดีกว่าเราจะมีการบวงสรวงบอก
ครับ
อ๋อ
ที่จะว่า
มันก็เลยต้องรวม
ก็เป็นเหตุว่ามีผู้ใหญ่มา มาบวงสรวง
แล้วทางทางท่านกำนันเนี่ยก็นัด อ่าลูกน้องก็คือผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ครับ อืม
ครับ
เพื่อจะช่วยกันรื้อโดยที่เราไม่ได้จ้างช่าง
อ่า
อืม
ส่วนที่พอเรายังไม่เรายังไม่มีทุน
อืม
ครับ
เราก็มาคนนั้นผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยเราว่าแค่
ครับ ครับ
อืม
แล้วชาวบ้านเราส่วนก็มาช่วยกันรื้อพื้น
อืม อืม
อ่าเสร็จแล้วก็ ไปเก็บกวาดข้างล่าง
อืม
มีภาพเราเราถ่ายภาพไว้
อินเสิร์ตมีไหมอินเสิร์ตต่อให้
เสร็จแล้วเรา เมื่อพักเที่ยงกินข้าวเรียบร้อยแล้ว
อืม
ผมก็นั่งกับคุณกันเลยแต่หลังช่างพอเรารอ ส่วนเขาไม่เจอเขาไม่ขุดเจอ
อืม
เจอเขาก็โทรมาบอก
ครับ
ผมก็ลงไปดูกับเจ้าว่าแล้วร้านท่านแก่นประจำหนึ่งสี่
ฮะ
ก็ไปเจอมีภาพถูก
อืม
ที่เด็ดในในรูป
ครับ
เราไปเจอกันแล้วพาไปสำรวจมาก็จะมีพระเหมือนเดิมพระปิดตาแบบนี้ชาเดิมคือมี
อืม
ตามที่ตามที่มีภาพนั่นแหละ
ครับ
ต้องถามว่าในวันนั้นพอขุดเจอเสร็จปุ๊บ
ครับ
นะครับ เอาขึ้นมาหมดเลยนะในวันเดียว
เอาขึ้นมาหมดเลยครับ
เอาหมดเลย
อ่าก็คือเอาเอาใส่บาตรเอาโกยพระกับไอ้เอ่ย
ฮะ
ใส่บาตรขึ้นมาแล้วก็มาเทใส่ปุ๋ยประมาณถึงต้องตักหน้าเราประมาณนี้นะแต่มันไม่ได้เต็ม
อืม
เพราะมันจะมีพวก ดิน
อืม
ดินที่ลงไปนะแล้วก็ขึ้นมาได้ประมาณเก้าจุดปุ๋ย
อ่า อืม
เก้าจุดเนี่ยคือไม่ได้ไม่ได้เต็มแล้วโกครับ
แต่มี
ให้พอยกได้
ได้
แต่มีนี่อยู่ด้วยนะ
มีนี้มีนี้
นะ
ไม่ได้หักรัวนะ
ไม่ได้พักเดียวนะ
เดียวเดียว
ก็เพิ่งมาเก็บไว้แล้วก็ปรึกษาหารือการวัดอ่าเพื่อจะทำงานดำเนินการในต่อไป
ฮะ ฮะ
ก็เอามาไว้หนึ่งหนึ่งวัดหนึ่ง
อืม
หลังจากนั้นวันที่สี่ก็สี่ตั้งนานบางส่วน
ทีนี้ต้องคุยกันอย่าง พอเราขุดขึ้นมาเสร็จปุ๊บอยู่เปิดให้จำหน่ายมันมีการคุยกันไหมในฐานะที่นี่เป็นไวยาวัจกร
ก็คุยแล้ว
มันมีการประชุมหารือกันทำไมถึงล็อกว่าเปิดให้จำหน่าย
หนึ่งอ่าทั้งส่วนของ ที่เราได้ที่อย่างเราก็คุยตกลงกันแล้วเพราะค่ามันมีจำนวนมากประมาณ รวมแล้วประมาณก็ อืมเกือบสองหมื่นตีคร่าวๆรวมทั้งสามทีม
อืม
รวมสามทีมนะรวมรวมเท่าไหร่นะ
เกือบเกือบสองหมื่นประมาณหนึ่งเจ็ดหกแปดก็คือรวมแล้วมีติดตา
อ่า
รูปหล่อท้ายรูปหล่อเดิม
อืม
ก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณเกือบสองหมื่น
ในมุมคนเล่นพาไทยปูนะมันทำให้เราเห็นว่าในอดีตกาลเวลาก็สร้างมาเกจิท่านสร้างมาสร้างสามพันองค์
อืม
ห้าพันองค์เขาไม่ได้แบบมองกันว่าจะต้องให้มันน้อยคือต้องการเผยแผ่ศาสนา
อืม
เอาออกมาให้ขึ้นอย่างนี้นะฮะ
ใช่เพราะเพราะเหมือนเหมือนที่เด็กสังคม
ครับ อ่า แปดหมื่นสี่พันองค์ตามพระธรรมขันธ์
ร้อยออกนะจุดสองมันบิด
ทีนี้อยากรู้ในวันนั้นเคาะแล้วป่ะโอเค จำหน่ายให้ชาวบ้านทุกคนใครอยากใครศรัทธาก็ตามกำลังศรัทธา ใครมีคนมันว่าตรงนี้ขายเท่านี้คนนี้ปล่อยเท่านี้ปล่อยเช่าเท่านี้
ก็ทางท่านกำนันอ่า มีประชุม เรื่อง
ครับ ครับ
ครับ
ก็ตั้งราคาตั้งแต่ห้าร้อยบาท
อืม
หนึ่งพันบาท
อืม
สองพันบาทซึ่งด้วยสถานการณ์ตรงเนี้ย
ครับ
ชาวบ้านก็ไม่มีตังค์
ครับ
ครับ
จะขายจะจำหน่ายห้าร้อยมันก็ถือว่าเรามันเป็นภาพกุพระที่ขึ้นมา
อืม
อืม
ห้าร้อยเนี่ยถ้าเป็นคนมองผมเป็นเซียนพระเฮ้ย
ถูกไหม
แต่ละ
สำหรับผมผมว่าถูกมาก
อืม ครับ ถูกมาก ครับถูกมากครับ
มาก เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ก่อนจะสัมภาษณ์พี่มีโอกาสไปสัมภาษณ์ท่านผู้กำกับ
ครับ
โอ้โหเอามาเต็มเลย
สาม กล่อง
สามกล่องแล้วอ้างจริงพี่อย่าไปทำให้เขาแบบ
ผมคัดตอนแรกคัดที่ที่จำหน่าย
จริงปะ
อา
หน้าจำหน่ายโรงเรียนคัดครับ
อา
ผมคัดให้หนึ่งร้อยองค์
เออ
อืม
วันที่ผมปกติผมผมเล่นพระผมก็มีกล้องสอง
ครับ อาๆ
ว่า
ๆ
หน้าตาช่างไม่
อาๆๆ
ราคาหนึ่งร้อย
อ่า
ครับ
วันนั้นพอเคาะมาเสร็จปั๊บห้าร้อยไม่น่า
ใช่
ถ้ามองระดับเซียนพระ
อย่างงี้สิโก กรณีที่ว่าแบบว่ามาเจอแบบนี้เขาว่า ทันพอเดิม เขาว่าพ่อเดิมปลุกเสกไง
มัน
พอคราวนี้ดัน ๆ ไปเทียบเข้า ก็เลยกลายเป็นกรณีขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
นี่แหละ
อ๋อ
คืออย่างผมในตัวผมเป็นอ่าผมผมก็เป็นผู้สะสมพระเครื่อง
ครับ
อ่าผมก็จะในในฐานะผมเป็นพยาวสุกรวัด
อ่า
อืม
ผมก็จะไปตีเลยว่าฐานหลวงพ่อ
อ่า
มันก็เรายังไม่เสร็จ
นี่ไง
ไม่มีหลักฐานแต่เนี้ยมันขึ้นจริงโดยขึ้นใต้โบสถ์ใต้โบสถ์วัด
อืม อืม อือ ๆ ๆ
แต่เนี้ยเมื่อมาเทียบกลับมาดูเนื้อโลหะก็มีให้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ได้หลายท่านที่ชำนาญเขาก็บอกโลหะถึงยุค
นี่ไงโอ้
แต่ไม่ถึงไม่ได้ถึงกับสองพันสี่ร้อยหกสิบแปดตามที่เล่าขานมา
นั่น
อืม
อาจจะเป็นปลาย
ไง
อืม
นั่นไง
สองสี่แปดห้าแปดหกเก้ากว่าไม่เกินเก้าสามเพราะหลวงพ่อมานับเก้าสี่
อืม
อืม
เพราะอย่างแถบนี้หลวงพ่อจะจะมาประจำ
ถามพี่โตกลับไปนิดเดียวพอดีเห็นว่าข้อมูลของวัด
ครับ
พ่อเดิมเป็นท่านแรก
ใช่ครับ
นี่อะมัน นี่โกมันก้ำกึ่งกันอยู่อย่างนี้
เออ อ่า
เดี๋ยววัดเสร็จอันนี้เดี๋ยวพาดูแล้วโบสถ์ข้างล่างเป็นโบสถ์ที่หลวงพ่อเดิมมาวางรากฐานหมดแล้ว
เออ นี่อะโกเป็นอย่างนี้
ยก ยกเว้นไม่มีหลังคา
อืมณตอนนั้นนะ
ครับ
นับหนึ่ง นับหนึ่งด้วยพ่อเดิม
อ่า
เริ่มเริ่มวางรากฐานสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด
อา
ครับ
นี่อะ
แล้วก็พอหลังจากวางรากฐานแล้วหลวงพ่อคล้ายซึ่งเป็นองค์นี้
ครับ
องค์ข้างหลังเนี้ย
ครับ
ครับ
เป็นศิษย์น้อง
อืม
ศิษย์น้องก็เดินคือมีอุปชามีอาจารย์องค์เดียวกันคือหลวงพ่อเดชวัดพระปังเหนือกับหลวงเทศสัตเล
ครับ อืม
ครับ
ครับ
ก็เห็นว่าต่างสมัยก่อนคนแถวนี้เขาจะรู้ว่าหลวงพ่อเดิมสร้างโบสถ์ต่าง
อืม
อืม
พ่อคล้ายก็เลยยกโบสถ์ขึ้นเทินโบสถ์เก่าเดิมที่เห็นปัจจุบันนี้
อืม อืม
ก็คือเขาบอกว่าโบสถ์เนี้ยข้างล่างเป็นโบสถ์เดิมข้างบนเป็นโบสถ์พ่อคล้าย
อ๋อ
นี่ นี่แหละครับโก ก็เลยกลายเป็นว่า พอกรณีว่าเซียนพระหรือคนที่ชื่นชอบพระเครื่อง
ครับ
เขาก็ว่ามีโอกาสว่าเป็นแบบนั้น
ครับ
นี่แหละครับ แล้วก็ดันไปว่ามีเหรียญเหรียญหนึ่งอีก
ฮะ
ทวิภาคี
ใช่
เหรียญทวิภาคี เดี๋ยวลองอ่าน อินเสิร์ต ดูนะโกนะ
ครับแล้วเดี๋ยวผมมี
แต่โอ้ มีด้วย
เอาแล้ว
ตายแล้วทวิภาคีมีด้วยนั่งคู่กันโก
อ่า
พอนั่งคู่กันเขาก็เลยบอกว่านี่คือสหธรรมิก นี่แหละฮะ
มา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 
ตายแล้ว
เขาเป็นบุญบุญหน่อยบุญหน่อย
นี่เหรียญนี่เลยฮะโอ้
ใช่ไหมฮะ
นี่แหละฮะ
อ่ะไล่หน่อยไล่
ยังไงยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
เหรียญทวิภาคี อ่าสร้าง
ฮะ
อ่าสร้างในวาระ เขาตามตามตามประวัติเขาบอกว่าสร้างในปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม
สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม
โดยหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อคล้ายพระเสกในตัวหลวงพ่อ
นี่แหละครับ
จำนวนการ
มาเสกในโบสถ์นี้ด้วย
วันนั้นคือเหรียญในนี้ออกมาด้วย
ใช่
กี่เหรียญ
อ่า
เอาอันนั้นอันนั้นไม่ถูกนี้
วันนั้นไม่มี
ไม่มี
วันนั้นเป็นในกลุ่ม
ไม่มีอ่าจำนวนการสร้างประมาณห้าร้อยเหรียญเป็นเนื้อของสามบาท
อืม
อืม ประเด็นคือที่พี่โจ้เล่าให้ฟังคือหมายถึงว่าพ่อเดิมกับพ่อคล้าย
ใช่
มาเสกในโบสถ์นี้โก
อ๋อ
มาเสกพระองค์นี้ในโบสถ์เนี้ยพอคราวนี้ไปเจอพ่อเดิม
อ้าว
เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะ ใช่ไหมเดี๋ยวมองหน้ากันเพราะมูลค่าของพระหลวงพ่อเดิม
อ่า
สูงมาก
อ๋อทีนี้พี่โจ้ เหรียญตัวเนี้ยตอนเนี้ยถ้าณปัจจุบันยังพอจะหาได้หาเช่าซื้อได้ไหม เขาบอกหายาก
ผมเจอน้อยนะ
น้อยมาก
ครับ
ร้อยเหรียญ
ห้าร้อยเหรียญนะที่ผมเล่นพระมาประมาณสักสามสิบปีเนี่ยผมเจอผมเช่าจนต่างนี้ผมประมาณสัก แปดเหรียญ แต่สภาพ
กี่ปีนะพี่
สามสิบปี
สามสิบปีโก แปดเหรียญโทษนะโก
จะ
คนถิ่นด้วย
แล้วคนสี่ร้อยกว่าคนไปเหรียญสี่แล้วเหรียญไปอยู่
ส่วนใหญ่เหรียญที่ตามตำนานที่ยายกับตาจะเป็นลูกศิษย์พ่อ
อืม ครับ
เหรียญส่วนใหญ่จะไม่ได้อยู่ในเมืองนอก จะไปอยู่อำเภอหนองบัวนี่
อ่า
ทำไม
ติดต่อเขตอ่าเขตพ่อหลวงพ่อแกจะไปแถวนู้นแกไปนั่งบูชา
เออ
แล้วแล้วไปจนนั้นจนนับถือพ่อ
อ่า
อืม
คือผมเทียมแถบนี้ใกล้จะดินดานเอ้ยคือมีหลวงพ่ออยู่แล้ว
อ่า
ไม่ได้
ไม่เอา
ใกล้จะได้
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะฉันเห็นบ่อย
อ่า
อ่าฉันเจอหลวงพ่อบ่อยก็เลยกลายเป็นว่าไม่ไม่ค่อยได้ใส่ใจเท่าไหร่โอ้ครับแต่คราวนี้ต้องถามพี่โจว่าคราวนี้แหละที่เขาว่ากันว่าคราวนี้มันเสียงเนาะโออย่างที่โกได้ถามพี่โจไปว่าตกลงแล้วเนี่ยพระองค์นี้เนี่ยถ้าพูดถึงว่า
ใช่ อืม อืม
พูดว่าไงดีอะโกพูดไปเดี๋ยวกลัวว่าดราม่ามาไม่รู้
อืม ไม่เลยพูดมาก่อนเลย
เขาว่าทันหรือไม่ทันเล่นไม่เล่นนี่อย่างนี้ดีกว่าโกเพราะว่าสุดท้ายเพราะว่าสุดท้ายปุ๊บเนี่ยวัดนี้เนี่ยกลายเป็นว่าพ่อคล้ายเนี่ย
อ่ะลุย
เป็นสหมิตร
เป็นอ่าเป็นทหารทำมิสูงเหมือนเดิมเป็น
ใช่ไหมฮะ
ถ้าพูดตรงๆก็เป็นน้อง ศิษย์น้องอยู่เหมือนเดิม
เก่งมากอีกหนึ่งท่านแต่คราวนี้วัดนี้จะโด่งดังขึ้นมาทันทีเพราะพระชุดนี้เทียบเท่าหรือเปล่าพี่โจเทียบเท่าไหมอ่ะ
ผมว่าตอนนี้คนที่รู้จักเนี่ยรู้จักวัดคุณรอดก็ ตอนที่เจอพบเจอพระหลวงพ่อเดิม
ครับ
เริ่มมีคนรู้จัก
อืม
วัดคุณรอดขึ้นมากเยอะเยอะเลยครับ
อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่พฤษภาที่ผ่านมาอ่า
ใช่
อืมอืมอืม
ตกลงแล้วเนี่ยคำนี้เลย
แล้วก็
พี่โจ้อะส่วนตัวเลยคิดว่าเทียบเท่าพ่อเดิม หนองโพไหมที่ท่านสร้าง
เอ่อผมถ้าอย่างเป็นอย่างของหนองโพนะฮะหนองโพอ่ะเขาจะมีประวัติการสร้างชัดเจน
ครับ
อืม
เขาเป็นพระปั๊ม
อ่า
อืม
แต่องค์เนี้ยพระของพนมรอกถ้าผมผมคิดนะ อาจจะเป็นคล้ายๆวัดหนองหลุม ก่อนจะรับรองเนี่ยก็ทาง จะนิยมการชื่อเชื่อว่าเป็นการสร้างใช้เวลา ไม่ต่ำกว่าสิบปี
นี่
อื
เพราะครั้งแรกลูกเข้าทำตัง
ม ครับ
ไม่มีคนลง
หรอ
เฮียที่แกอยู่ในระหว่างแกคนเข้าไปสมัยตอนแกอยู่ต้นจันทร์
ครับ
อืม
อืม
นี่
หลังจากนั้นมาก็ด้วยการเวลา
ครับ
เป็นเป็นปกติของพระกลุ่มเพื่อขึ้น
ครับ ครับ นี่นะฮะผม
ก็ต้องใช้การเวลานะใช่ต้องต่อเวลา
ใช่ใช่ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องพุทธคุณล่ะ
ครับ
อ่าพุทธคุณนะณเวลานี้ที่โด่งดังเลย เหนียว
เหนียวเพราะทางนี้คือเหนียวอยู่
เหนียวเพราะเพื่อนผมเอง
อืม
เป็นกรรมการวัดนี่เนี่ย
ครับ
โดนแทงหน้าเซเว่น
อืม
โดนแทง
อืม
ตามที่ข่าวออก
อืม
ฮะ
โดนแทงสี่สี่แผล
อืม
เป็นรอย
เป็นแค่เป็นรอย
เป็นรอย
ไม่ได้เข้า
ไม่เข้า
ไม่เข้า
แล้ววันนี้เขาแฝงนั่น
ว่าเดิมฮะว่าเดิมพิมพ์
เป็นรุ่น
อ่าตู้แตก เป็นพิมพ์พิมพ์เอทั้งส่งพิมพ์เนี้ยครับ
พิมพ์นิยม
ครับ
โชว์หน่อยครับโชว์
นี่ฮะ
อืม
นี่เนี่ยที่พี่โจบอกว่า
เป็นพิมพ์นี้นะ
เป็นพิมพ์นี้นะฮะ
แต่ไม่ใช่องค์นี้
ไม่ใช่องค์นี้ ไม่ใช่องค์นี้
ไปเช่าไปเช่าองค์นู้นนะ
พิมพ์นี้ <laughs> เขาเรียกว่าพอเมื่อไหร่พระมีประสบการณ์ก็มีการเล่าหากันแล้ว
แล้วก็มีรถลงถนนบ้างโดนฉีดยาไม่อ่าไม่
ไม่เข้า
อืม
ให้น้ำเกลือไม่เข้า
อืม
ก็นี้ก็คือเป็นความเชื่อของแต่ละคน
อ่า
อืม นี่เราพูดถึงพุทธคุณนะฮะ
อ่ะ